สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้นะคะป้าอรก็อยากจะมาพูด อยากจะฝากถึงนะคะ ฝากถึงช่องนะคะที่เข้ามาป่วนนะคะ เข้ามาป่วน ที่ป้าอรได้เข้าไปดูนะคะ เข้าไปดู ช่อง YouTube นะคะ สายลุงพลนะคะ ที่เมื่อวานนี้นะคะ ที่เมื่อวานนี้ ก็มีสามช่องนะคะ ที่เข้ามาป่วนที่หน้าศาล ป้าอรคิดว่านะคะ คิดว่า เรื่องไม่น่าจะมี เรื่องไม่น่าจะเกิดนะคะ เพราะว่า บุคคลนะคะ ที่เข้ามาป่วนสามช่องนี้นะคะ ป้าอรก็พอรู้นะคะ พอรู้ แต่ก็ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขา เขาจะคิดยังไงเนาะค่ะเนาะ ที่เขาได้ตัดสินใจนะคะ เข้ามาป่วน บุคคลที่ ที่ป้าอรได้เข้าไปดูนะคะ ก็มี มีสอง สองคนนะคะ สองคนที่ป้าอรพอรู้นะคะ แล้วก็เคยเห็นหน้าเห็นตาเขา เคยร่วม ร่วมทุกข์ร่วมสุขเนาะ แล้วก็เคยเข้าไปสัมผัสนะคะ เข้าไปสัมผัส คือพูดง่ายๆคือ เคยอยู่ เคยเห็นกันเนาะ สองช่องนะคะ สองช่อง แต่ช่องอีกช่องหนึ่งป้าอรก็ไม่ ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะคะ ก็ตามที่ป้าอรนะคะ ขึ้นไลฟ์นะคะ พูดนะคะ แต่ถ้าป้าอรรู้นะคะ ว่าอีกช่องที่ป้าอรไม่ ไม่รู้นะคะ ป้าอรก็จะได้แบบ ถ้ารู้แล้วก็จะได้ ระวัง ระวังเนาะค่ะเนาะ ระวัง ก็ระวังตัวไว้เป็นดีที่สุดนะคะ เพราะว่าคนเรานะคะ ร้อยพ่อพันแม่ เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเรานะคะ ป้าอรก็อยากจะมาพูดนะคะ ผ่าน ผ่านคลิปของป้าอรนะคะ ว่า สองคนนะคะ สองคน ช่อง วี โอ นะคะ วี โอ แต่ก่อนนะคะ เขาก็ได้เข้ามานะคะ เข้ามาบ้านกกอก บ้านลุงพลป้าแตนนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ วันแรกเลยนะคะ วันแรก เขายังไม่ผ่านเลยนะคะ เขายังไม่ผ่านนะคะ ผู้ติดตามเขายังไม่ถึง ยังไม่ถึงที่จะ พูดง่ายๆคือยังไม่ผ่านนะคะ ยังไม่ผ่าน ผู้ติดตามยังไม่ถึงเนาะค่ะเนาะยังไม่ถึงพัน หรือว่ายังไม่ถึงที่ว่าเออ เป็นขั้นตอนของทำช่อง YouTube นะคะ ตอนนั้นนะคะ ก็มีอีกช่องนึงนะคะ วันนั้นนะคะ ที่ป้าออนนะคะ เจอนะคะ พร้อมกันเลยกับช่อง วี โอ นะคะ เป็นช่องของแอนนะคะแอนแฟมิลี่นะคะ หรือแอดแอนนะคะ ที่ปัจจุบันนี้นะคะแอดแอนก็ อยู่กับลุงพลป้าแตนอยู่ที่นาจำปาดงนะคะ ก็เห็นเห็นค่ะทุกคนนะคะ ใครทำดี หรือว่าใครทำไม่ดีนะคะ สวรรค์มีตานะคะ ฟ้ามีจริงนะคะ ใครทำดีก็จะได้ดีนะคะ ใครทำไม่ดีก็ สวรรค์ฟ้าลงโทษนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกท่านนะคะป้าออนก็พูดไม่เก่งนะคะทำคลิปไม่เก่งนะคะ ยังไงยังไงก็ทนฟังกันหน่อยนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็อีกช่องนึงนะคะ ช่องนึงก็เป็นช่อง มอดอนะคะเนาะมอดอ ลุงพลก็จะเรียก ช่องแมงดาเนาะค่ะเนาะอันนี้ป้าออนก็พอรู้ๆนะคะ ว่าเป็นคนที่ สกลนคร เป็นคนสกลนครเหมือนกัน หมู่บ้านอาจจะอยู่ไม่ไกลไม่ไกล ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ สกลนคร ก็เท่าที่ป้าออนได้เข้าไปรู้เข้าไปสัมผัสนะคะ ก็เขาก็เป็นคนที่ว่าเออนะคะ ก็ ก็อย่างว่าเนาะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ก็เจอป้าออนเขาก็ทักทายนะคะ ฉันพี่ฉันน้องนะคะ อันนี้คือช่องมอดอนะคะ คือป้าออนพูดเนี่ยคืออยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ตรงกลางป้าออนก็ไม่อยากให้นะคะ ไม่อยากให้ ไม่อยากให้เหตุการณ์นะคะ เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นอีกนะคะ อย่างที่เป็นข่าวนะคะ หลายๆคลิปหลายๆช่องที่ถ่ายไว้นะคะ ไม่อยากให้เกิดนะคะ ไม่อยากให้เกิด อยากให้นะคะ คิดกันนะคะ คิดกันก่อน ก่อนที่จะทำนะคะ อยากให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่อยากให้นะคะ ไม่อยากให้มีคนนะคะ มายุแยงนะคะ มายุแยง ให้แตกแยกนะคะ ให้แตกแยกนะคะ ก็อยากให้รักกันนะคะ ฉันพี่ฉันน้องเหมือนเดิมนะคะป้าออนฝากถึงด้วยนะคะ ฝากถึงด้วย ช่อง YouTube นะคะ สองช่องนี้นะคะ ที่ป้าออนพอรู้ๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ว่านะคะป้าออนก็เคยสัมผัสเคยรู้จักมาก่อนนะคะป้าออนถึงได้ออกมาพูดผ่านคลิปของป้าออนนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ ช่อง ช่องอะไรเนาะ อะไรอ่ะหมาจรจัดอะไรอ่ะป้าออนก็ไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าเป็นใคร เพราะว่าป้าอรไม่ค่อยจะ กดเข้าไปดูเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ยอมรับนะคะ ยอมรับก็เลยยังไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้นะคะ ก็ถือว่าป้าอรไม่ผิดนะคะ ถือว่าป้าอรไม่ผิด เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปดูบ่อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะป้าอรก็ฝากถึงสามช่องนี้ด้วยนะคะ อยากให้ คิดนะคะ อยากให้คิด อยากให้คิดทำในสิ่งที่ดีๆนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ไม่อยากจะให้แบบ ออกมาลักษณะที่ว่า เห็นๆนะคะ ตามคลิป ที่หลายๆช่องได้ถ่ายไว้เนาะเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยรักกันไว้เป็นดีที่สุดนะคะ อยากให้วันเวลานะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ถ้าไม่ได้ดั่งใจนะคะ ตัวเองก็อยากให้ อยู่แบบ เมาะๆแมะๆนะคะ กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ทุกท่านนะคะ ก็ฝากไว้ค่ะป้าอรพูดไม่เก่งนะคะ พูดไม่เก่งนะคะ เออขอพูดอีกนะคะ ช่องนะคะ ช่อง วี ออส นะคะ อืมนะคะ ขออนุญาตเอ่ยเนาะ เขาเข้ามานะคะ วันนั้นก็ป้าอรก็ยังจำนะคะ ยังจำได้นะคะ ยังจำได้สิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีๆ ที่ป้าอรนะคะ วันนั้นป้าอรก็ได้ทำกับข้าวนะคะ ได้ทำกับข้าว ก็พูดง่ายๆคือก็ถือ นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องเนาะค่ะเนาะนับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง เรามีอะไรเราก็กินด้วยกันนะคะทำแบ่งปันกันกินนะคะ วันนั้นนะคะที่เขานะคะเข้ามานะคะ บ้านลุงพลป้าแตนนะคะ ก็เข้ามานะคะ ก็ตอนนั้นก็ยังไม่มีที่พักนะคะ ยังไม่มีที่พักนะคะ นะคะ อันนี้ป้าอรก็พูดเรื่องจริงนะคะ วันนั้นก็มีคุยกันนะคะ อยู่ด้วยกันก็ จนเที่ยงคืนนะคะตีหนึ่งตีสองนะคะ วันนั้นนะคะ อันนี้ป้าอรยังไม่ลืมนะคะ ยังไม่ลืม เพราะว่า ถ้าป้าอรพูดความความจริงแล้วก็ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสำหรับพวกเรานะคะป้าอรหมายถึงพวกเราที่ว่าเจอกันครั้งแรกนะคะ ก็อยากให้ อยากให้เป็นมิตรกันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะป้าอรเคยทำนะคะ กับข้าวให้ ให้น้องเขากินด้วยนะคะ น้องนะคะ เขาก็คงจะ ไม่ลืมนะคะ ยังยังไม่ลืมนะคะ ยังไม่ลืม แต่ทำไมนะคะ พอป้าอรเห็นนะคะ ข่าวทุกคลิปออกมานะคะป้าอรก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะป้าอรก็ขอออกมาพูดบ้างนะคะ ยังไงยังไงพวกเรานะคะป้าอรหมายถึงครอบครัวพวกเราก็ ยังเป็นมิตรที่ดีนะคะ ยังเป็นมิตรที่ดีนะคะ อะไรที่ว่าผิดพลาดไปนะคะ พวกเราก็ให้อภัยนะคะ ให้อภัยกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมช่องของ วี โอ นะคะ ถ้าได้มาฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาฟังก็อย่าลืมค่ะ อย่าลืมความ ความแรกๆวันแรกๆที่เจอกันนะคะ อันนี้คือป้าอรพูดความจริงนะคะ มาเจอกันวันนั้นสองช่อง ช่องหนึ่งก็อยู่กับลุงพลที่นานะคะ อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องของ วี โอ นะคะ วันนั้นกินข้าวด้วยกันนะคะ พูดกันเฮฮาปาร์ตี้นะคะ มีเรื่องอะไรก็เล่าสู่กันฟัง นิทานนิทานพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะป้าอรก็ ถ้าคำไหนนะคะ ที่ป้าอรพูดผิดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ก็ฝากนะคะ ฝากไว้นะคะ ยังไม่สายเกินแก้นะคะ ที่เราจะกลับมาทำดีนะคะ ฝากถึงด้วยนะคะ ช่องของววอนะคะ วี โอ นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ